แพรวเพลินเพลิน ช่องชีวิตสาวไทยในประเทศเบลเยียม ความเป็นอยู่และเกร็ดการใช้ชีวิตในต่างแดน อย่าลืมกด subscribe ไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรวเพลินเพลินค่ะ วันนี้นะคะแพรวขอมาแนะนำในเรื่องของการเปลี่ยนวุฒิการศึกษานะคะ จากประเทศไทยมาเป็นวุฒิการศึกษาที่ใช้ได้ในประเทศเบลเยียมนะคะ แล้วก็ในหลาย ๆ ประเทศทางแถบยุโรปเนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าก่อนหน้าที่แพรวจะเอาวุฒิการศึกษามาเทียบอะค่ะ แพรวได้ลองเช็คจากบางประเทศแล้วอย่างเช่นเยอรมนีนะคะ ก็สามารถทำได้แล้วก็สะดวกมากเลย เพราะว่าเขามี list บอกเราด้วยนะอยู่บนเว็บไซต์เลยว่า มหาวิทยาลัยอะไร โรงเรียนอะไรสามารถเอาวุฒิมาเทียบได้บ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนระดับประถม มัธยม มหาวิทยาลัย หรือระดับสูงขึ้นไปก็ได้เหมือนกันนะคะ เทียบวุฒิดียังไง สำหรับการเทียบวุฒินะคะ ก็สามารถเอาไปใช้ในการเรียนในระดับที่สูงไปก็ได้นะคะ หรือว่าใช้ในการสมัครงานของประเทศเบลเยียมก็ได้นะคะสำหรับการสมัครงานเนี่ยอาจจะเป็นส่วนประกอบหนึ่งเนาะเพราะว่าหลาย ๆ งานอาจจะต้องใช้ภาษาพื้นที่ภาษาท้องถิ่นเป็นหลักนะคะ ที่จะเป็นเงื่อนไขในการทำงาน แต่ว่าในการที่เรามีวุฒิการศึกษาเนี้ยก็จะช่วยเราได้ในอีกแง่หนึ่งด้วยว่าเราได้รับการ ฝึกอบรมเรามีความรู้ในเรื่องของเนื้องานที่เราจะต้องการทำนะคะ โดยเฉพาะในงานออฟฟิศเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์มากเลยเหมือนกันนะคะ เตรียมตัวยังไงก่อนเทียบวุฒิ สำหรับคนที่อยากจะเอาวุฒิการศึกษาที่เราจบจากเมืองไทยมาเนี่ยนะคะ มาเทียบกับของประเทศเบลเยียมเนี่ยจะดีมากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ยังอยู่ที่ประเทศไทย เนื่องจากว่าเราสามารถติดต่อกับทางโรงเรียนทางมหาวิทยาลัยของเราได้ง่ายกว่าเนาะเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเอาเอกสารภาษาไทยของเรานะคะ ไปแปลเป็นภาษาอังกฤษก่อน แล้วก็ไปรับรองกงสุลแล้วก็ไปรับรองที่สถานทูตอีกนะคะ กว่าที่จะเอามาเปลี่ยน เทียบวุฒิได้นะคะ แต่บางโรงเรียนหรือบางมหาวิทยาลัยก็อาจจะได้รับการ ช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมนักศึกษาให้ง่ายขึ้นนิดนึงนะคะ อย่างของแพรวนะคะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกันว่าแพรวจบที่มหาวิทยาลัยบางมดนะคะ เทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีในหลักสูตรที่เป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเอกสารทุกอย่างเนี่ยมันก็เลยมีเป็นภาษาอังกฤษ แล้วทางคณะเองก็น่ารักมากๆเลย คือแพรวสามารถใช้อีเมลในการติดต่อกับทางคณะได้โดยตรงเลย แล้วก็แจ้งความจำนงไปค่ะว่าต้องการขอเอกสารนะคะเป็นภาษาอังกฤษเพื่อที่จะเอาไปเทียบวุฒิการศึกษาในต่างประเทศนะคะ แล้ว ก็ให้เจ้าหน้าที่ไปค่ะว่าเราจบปีไหน คณะอะไร ภาควิชาอะไรนะคะ แล้วเจ้าหน้าที่ก็ส่งกลับมาให้ แล้วเราที่สำคัญนะคะที่สำคัญคือเก็บอีเมลที่เราพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ไว้ด้วยค่ะ ถ้าทำอีเมลเป็นภาษาอังกฤษได้ก็จะดีมากๆเลยนะคะ เหตุผลค่ะ เพราะว่า ในการ ยื่นเอกสารไปให้เจ้าหน้าที่พิจารณานะคะที่ประเทศเบลเยียมเนี่ยเขาก็จำเป็นจะต้อง ได้รับการรับรองเอกสารของเราด้วยเนอะดังนั้นอย่างที่แจ้งไปค่ะ ถ้าเป็นเอกสารภาษาไทยก็ต้องไปรับรองผ่านจาก กระทรวงต่างประเทศผ่านที่สถานทูตมาว่าเป็นเอกสารที่ออกจากทางราชการจริงๆนะคะ อย่างกรณีของแพลเนี่ยแพลไม่ได้ไปรับรองอะไรพวกนั้นมาเนอะขอทางอีเมล แพลก็เลยบอกเจ้าหน้าที่ว่า แพลไม่ได้มีเอกสารการรับรอง เพราะมันเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว และออกโดยคณะอยู่แล้ว คณะเป็นคนให้แพลมา แพลไม่ได้เป็นคนนั่งเขียนเองอะไรเงี้ย ก็เลยบอกเจ้าหน้าที่ว่า ลองส่งอีเมลนี้เป็น ใช้ในการยืนยันได้ไหมว่าเอกสารเนี่ยเป็นเอกสารจากทางราชการจริงๆนะ ซึ่ง คิดว่าอาจจะยังไม่เคยมีใครทดลองทำแบบนี้มั้งคะพอเจ้าหน้าที่ก็งงๆนิดนึง แต่เจ้าหน้าที่บอกก็ลองดูก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย เผื่อผู้พิจารณาเขาจะโอเคอะไรอย่างเงี้ยก็แพรก็เลยใช้วิธีนี้ค่ะ ก็คือส่งเอกสารทุกๆอย่างไปให้เขานะคะ ตาม requirement ที่เขาต้องการนะคะ เสร็จแล้วก็แนบอีเมลไปด้วยตั้งแต่ต้นเลยว่าเราคุยกับเจ้าหน้าที่ขอเอกสารแล้วเอกสารที่ได้มาเนี่ยก็คือมาจากอีเมลของเจ้าหน้าที่ ซึ่งมันก็จะเป็นอีเมล address ของมหาวิทยาลัยนะคะ ก็สามารถตรวจสอบได้ ก็ผลออกมาก็คือสามารถเทียบวุฒิได้ผ่านนะคะ ก็อาจจะลองใช้วิธีนี้ดูด้วยก็ได้นะคะสำหรับบางมหาวิทยาลัยที่อาจจะติดต่อได้นะคะ นานไหมกว่าจะเทียบวุฒิได้ สำหรับการเทียบวุฒินะคะเมื่อเอกสารของเราทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ก็ใช้เวลาระยะเวลาประมาณ 4 เดือนนะคะ ก็เรียบร้อยสำหรับแพลวนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วล่ะค่ะว่าจะใช้เวลาประมาณ 4 เดือนนะ trick นิดนึงนะคะ ก็คือถ้าเกิดใครมาถึงแล้วอยากจะยื่นหรือว่าเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เราอยากยื่นเนี่ยอยากให้ยื่นก่อนซัมเมอร์นะคะ ให้ทุกอย่างเสร็จก่อนซัมเมอร์เลยเหตุผลเพราะว่าเดี๋ยวช่วงซัมเมอร์ค่ะทางมหาวิทยาลัยเขาก็จะปิดกันนานมาก 2-3 เดือนเนาะดังนั้นก็จะระหว่างนี้จะไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่มีอาจารย์มา ดำเนินเรื่องพิจารณาวุฒิการศึกษาให้เรานะคะ ดังนั้นถ้ายื่นแล้วก็ทำเรื่องทุกอย่างเสร็จได้ก่อนเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องติดช่วงซัมเมอร์ที่เป็นช่วงวันหยุดยาวนะคะ แล้วจะติดต่อใครเมื่อต้องการเทียบวุฒิ สำหรับการเทียบวุฒินะคะ เราสามารถไปติดต่อที่ NARIC ได้เลยนะคะ อย่างตอนแพรวไปเนี่ยค่ะ แพรวไปเริ่มที่ VDAB นะ จริงๆแล้วคือแพรวไปเริ่มลงทะเบียนว่าแพรวเพิ่งมาแล้วก็จะเรียน Inburgering เรียนภาษานะคะ แล้วก็ใน building เดียวกันในตึกเดียวกันเนี่ยก็มีหน่วยงาน NARIC อยู่ด้วยนะคะ อย่างเมืองที่แพรวอยู่นะคะ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยเขาก็จะให้อีเมล address หรือให้เบอร์โทรศัพท์มาค่ะว่าให้เราติดต่อได้ที่ไหนก็จะเป็นหน่วยงานของ NARIC เอง ที่จะดูแลเรื่องการเทียบวุฒิการศึกษาให้นะคะอ้อแล้วก็ข้อดีของการติดต่อ NARIC ผ่าน VDAB เนี่ยนะคะ ก็คือถ้าเกิดปกติเราไปขอเทียบวุฒิการศึกษาค่ะ เราจะต้องเสียเงินเองนะในการที่เอาไปให้เขาพิจารณา แต่ถ้าเราติดต่อผ่าน VDAB นะคะ เขาก็จะพิจารณาให้เราฟรีนะคะ ก็จะเป็นการช่วยเหลือสำหรับคนที่เพิ่งย้ายมาใหม่ด้วยนะคะ เทียบวุฒิใช้เอกสารอะไรบ้าง ในการเทียบวุฒิการศึกษาจากประเทศไทยนะคะ เอกสารที่จะต้องใช้ก็จะเป็น 1. เอกสารการจบการศึกษาของเราอย่างเช่น ใบปริญญาตรี ใบปริญญาโท ใบจบการศึกษามัธยมหรือประถมก็ตามนะคะ โดยเอกสารเนี้ยค่ะ เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะ อย่างที่บอกถ้าเกิดว่าอยู่ในประเทศไทยอยู่ หรือว่ามาเบลเยียมแล้วก็ตามนะคะ ก็เอาไปแปลแล้วก็รับรองนะคะ ถึงจะใช้ได้นะคะ หรือว่าลองใช้เทคนิคแบบที่แพรว บอกไปก็ได้เนาะก็คือขอผ่านทางอีเมลกับทางมหาวิทยาลัย ให้เขาเป็นคนส่งมาให้เราอีกทีนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะ จะได้เอามาใช้ได้เลย ไม่ต้องไปเสียตังค์แปลอีกนะคะ อย่างที่2ค่ะ ก็จะเป็น transcript นะคะว่าเราได้เรียนหลักสูตรอะไรมาบ้าง เนื้อหาอะไร เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครยังเรียนอยู่แล้วก็เตรียมตัวอยากจะมาเนี่ย เวลาจบแล้วก็ให้ขอทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเก็บไว้ใช้เลยนะคะ อย่างตอนแพรก็บังเอิญว่าได้ขอเป็นภาษาอังกฤษไว้ล่วงหน้าก็เลยได้เอามาใช้เลยนะคะ อย่างที่3ค่ะก็คือใบอธิบายรายวิชานะคะว่าเราเรียนอะไรบ้าง เนื้อหาของแต่ละวิชาเป็นยังไง จุดประสงค์ของแต่ละวิชาเขาสอนอะไรเราบ้างนะคะ ซึ่งอันนี้สำคัญมากเลย ตอนแรกอะค่ะ ตอนที่แพรวหาข้อมูลตอนอยู่เมืองไทยเนี่ย มีคนรีวิวเอาไว้บอกว่าสามารถเขียนขึ้นมาได้เองนะ แต่บังเอิญว่าพอแพรวมาถึงเมืองเบลเยียมแล้วอะค่ะ แล้วก็ยื่นเอกสารน่ะ ทางเจ้าหน้าที่ค่ะบอกว่าไม่ได้ทำไมเขียนขึ้นเอง เขาจะไปรู้ได้ยังไงว่ามันจริงหรือเปล่าเราโม้หรือเปล่าโอ้โหเรียนเวอร์ขนาดนี้เก่งขนาดนี้เชียวหรออะไรประมาณเนี้ย ก็เลย อันนี้แพรก็เลยได้ใช้บริการค่ะ ขออีเมล กับทางมหาวิทยาลัยไปนะคะ ก็คือ สรุปง่ายๆก็คือใบ อธิบายรายวิชาเนี่ยไม่สามารถเขียนได้เองนะคะ ต้องขอจากมหาวิทยาลัยมาเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะ 3 ค่ะ สำหรับใครที่เรียนจบในระดับปริญญา ปริญญาตรี ปริญญาโทอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มีการทำวิทยานิพนธ์ มีการทำ case study ทำ independent study หลักสูตรการจบการศึกษาของเรานะคะ อันนี้จำเป็นจะต้องมีเป็นภาษาอังกฤษแปลมาให้เขาด้วยนะคะ ก็คือตอนแรกเนี่ยแพรนึกว่าแปลเฉพาะตัว abstract คือพวก คำนำข้างหน้านะ พวกบทบรรณาธิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรากฏว่าพอมาถึงเวลาจริงๆแล้ว เจ้าหน้าที่บอกไม่ได้เหมือนกัน อันนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องแปลมาทั้งหมดเลยทั้งเล่มเลยที่เราทำแต่อาจจะแบบไม่ต้องอะไรล่ะ ไม่ต้องละเอียดขนาดนั้น อย่างเช่นของแพรวแพรวใช้ สูงสุดเป็นปริญญาโทนะคะ เป็น thesis เข้ามา แล้วใน thesis เนี่ยเล่มมันก็จะหนามาก แล้วมันก็จะมีตารางพวกสูตรการคำนวณหรือวิจัยต่างๆเลยเยอะแยะมากมาย ที่แพรวทำก็คือแพรวแปลมาหมดทุกอย่าง แต่สรุปในแต่ละหัวข้อ อย่างเช่นบทที่ 1 เรื่องนี้ บทที่ 2 เรื่องนี้ 3 เรื่องนี้นะคะ ใช้หลักการอะไร ใช้ระบบวิธีวิจัยแบบไหน ใช้ ทฤษฎีอะไรมาจับ ใช้บทสรุปมายังไงอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ใส่ตารางที่เป็นข้อมูลทั้งหมด หรือว่าตารางที่เป็น สูตรการคำนวณ ตารางที่เป็น ทฤษฎีทั้งหมดอย่างเงี้ยไม่ได้ใส่นะคะ ไม่จำเป็นต้องละเอียดขนาดนั้น แต่เขาแค่อยากรู้ว่าเราทำจริงๆ และทำยังไง มีหลักการยังไงเข้าข่าย อย่างที่เขาสามารถ รองรับให้เราได้หรือเปล่านะคะ เท่านี้ค่ะหมดแล้วค่ะสำหรับเอกสารที่แพรวใช้นะคะในการขอเทียบวุฒินะคะ พอเอกสารเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็ส่งไปให้ที่คุณนาริส เจ้าหน้าที่คุณนาริสเหมือนเดิมนะคะ พอนาริสเขาติดต่อกับทางมหาวิทยาลัยได้ professor เรียบร้อยปุ๊บ ถ้าเกิดเขามีคำถามอะไรเพิ่มเติม หรือเขาอยากจะ ได้รับเอกสารอะไรเพิ่มเติม เขาก็จะอีเมลมาบอกนะคะ อย่างเช่นกรณีของแพรวเนี่ยเขามีการอีเมลมาสอบถามค่ะว่า เอ๊ะทำไมปีที่จบกับปีที่ทำเอกสาร thesis มันจบ ก่อนปีที่ทำได้ยังไงอะไรเงี้ย เราก็เลยอธิบายเข้าไปค่ะว่ามันเป็น ปีการศึกษามันเริ่มก่อนที่วันที่เราจะทำตัว thesis อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็แค่นั้นค่ะที่แพรวได้มีอธิบายเพิ่มไปนะคะ หลังจากนั้นก็คือแพรวก็รอไปอีก 3 เดือนนะคะ แล้วก็ได้รับอีเมลตอบกลับมาว่ายินดีด้วยว่าการเทียบวุฒิของเราสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ในอีเมลเนี้ยค่ะเขาก็จะมีเอกสารมาให้เราอันหนึ่ง ก็คือใช้อันนั้นเลยค่ะในการที่จะเอาไปยื่นสมัครงานสมัครเรียนหรือทำอะไรก็ตามนะคะ เขาไม่มีการส่งเอกสารอื่นๆ หรือว่าใบปริญญาจากประเทศเบลเยียมอะไรเงี้ยไม่มีนะคะ ไม่มีการส่งมาให้ มีแค่เป็นเอกสารยืนยันว่าเราได้รับการรับรองว่าเรา มีเทียบออกมาแล้วได้อยู่ในระดับไหนอยู่สาขาวิชาอะไร ของประเทศเบลเยียมนะคะ แค่นั้นนะคะ หลังจากนี้ก็สามารถเอาไปใช้ได้ในทุกๆกรณีที่ต้องการเลยนะคะ มาถึงตอนนี้แล้วเป็นไงคะ ไม่ได้ยากเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราเตรียมตัวมาดีสำหรับแพรวแพรวว่าตอนยากเนี่ยก็คือตอนเตรียมเอกสารเนี่ยแหละว่ายิ่งถ้าเกิดเราไม่ได้เตรียมตัวมาล่วงหน้าเนี่ยมันก็จะวุ่นวายนิดนึงแล้วก็จะ เสียเงินเยอะนะคะ ก็เดี๋ยวแพรวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้วยนะข้างล่างใน description ละกันนะคะสำหรับลิงก์ ของประเทศเยอรมันค่ะที่เขาจะมีบอกเป็นไกด์คร่าวๆค่ะว่ามหาวิทยาลัยอะไรหรือโรงเรียนอะไรจากประเทศไทยบอกทุกประเทศเลยนะจริงๆแล้วน่ะ บอกว่าสามารถเอามาเทียบวุฒิได้นะคะ ก็จะเป็น guideline เบื้องต้นนะคะ ในแต่ละประเทศอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าในยุโรปเนี่ยก็จะใกล้เคียงกันแหละซะส่วนใหญ่นะคะอ๋อแล้วก็ แต่ถ้าเท่าที่แพรวทราบเนี่ยคือที่แคนาดาเนี่ยไม่สามารถเอาไปเทียบได้นะคะ เพราะบังเอิญมีเพื่อนย้ายไปแคนาดาเหมือนกันแล้วเขาก็ถามว่าเราทำยังไงเขาอยากทำบ้างอันนี้ก็คือทำไม่ได้นะคะ ต้องเอาไปเทียบ อีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่สามารถใช้ได้นะคะไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ โดยเฉพาะอย่างนี้คนที่ยังไม่ได้มานะ มีโอกาสมากเลยในการเตรียมตัวของตัวเองก่อน ถ้ายังไงขอบคุณมากๆนะคะที่ฟังมาถึงจนทุกวันนี้ถึงตอนนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวมีอะไรแนะนำดีๆจะมาบอกอีก บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ